โอ้โหโห ดูสิใครเอ่ย ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านโจลี่ของเรานะ ก็คุณนางโจลี่กับฉัน ตัดสินใจที่จะเฉลิมฉลองด้วยกัน แล้วก็ได้เชิญชวนเพื่อนสนิทของพวกเรามา ขอให้อร่อยละกันนะสำหรับมื้อนี้เนี่ย ปีนี้เราได้จัด เลี้ยงกันที่บ้านของฉัน แล้วก็แขกคนอื่นๆอีกมากมาย นายเองก็อย่าลืมไปล่ะ แต่ว่า เผอิญว่าเราเจอปัญหาน่ะ ก็อย่างที่เห็นว่าฉันพยายามไปสำรวจบริเวณรอบๆพื้นที่ป่าหิมะตอนนี้นะแต่ว่าก็โดนโจมตีโดยสัตว์ประหลาดแปลกๆอ่ะมันน่ากลัวมากเลย น่ากลัวจนฉันทำกุญแจตกไว้แถวๆป่านั่นแหละ มันทำให้ฉันเปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้นะตอนนี้ พวกเราก็โดน ขังไม่ให้เข้าบ้านได้นะ ฉันไม่กล้ากลับไปหรอกฉันพลังงานไม่พอขนาดนั้น แต่ว่านายน่าจะทำได้นะ นายดูเป็นคนมีเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานนะ ถ้านายทำได้แล้วก็บางทีพวกเราจะสามารถกลับบ้านนั้นได้นะ อ่า ก็ได้โปรดเอามาคืนให้ฉันด้วยนะ แล้วเราจะสามารถกลับไปที่บ้านได้ อ้าวว่ายังไงล่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไป อ่า ฉันทำ peppermint drop แล้วหล่นไปรอบๆด้วยล่ะ ถ้าเจอมันแล้วก็มาให้ฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะรับแลกของนะ อ่า เป็นไงบ้างอะ ก็ฉันจะรออยู่นี่นะ โอเค
อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่เอาเขาวงกตดิกูต้องมาเจอไอ้ได้อีกแล้วเหรอ ฮะรอบนี้ด้าไม่ได้ไปเหรอเขารอบนี้ใครไปอะ ตกงานเหรอรอบเนี้ย อ๋อโอเคเข้าใจละ ไปพูดนี้ ไปพูดลง อืม เขามีเวลาก็อยากไต่แรงแต่ขี้เกียจ น่าเบื่อมากเลยลงแรงไง ลงแรงเกมนี้โคตรน่าเบื่อเลย <laughs> เลยจบแค่แรงฟ้าพอเอ้ยไม่ใช่แรงฟ้าแรงเขียวดิ แรงม่วงไม่มันขี้เกียจไปอ่ะคือแรงมันมีหลายขั้นอ่ะผมจำได้ เออช่างมันเถอะนอกเรื่องไปไกลแล้ว เหมือนว่าเราต้องไปหากุญแจในเขาวงกตอีกแล้ว อืมอย่างชอบเลยว่ะ อ่ะลองหาดูก่อนก็ได้มา ก็กลับมาในเขาวงกต พี่ พี่มันจะวิ่งเร็วเกินไปนะพี่ มันไม่น่ามีตัว jump scare มั้ง อันนี้ Daily Boost พี่ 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 พี่มึงรีบเหรอพี่ มึงรอกูก่อนดิ พี่ พี่ พี่มึงไปไหนแล้วอะ ไอ้เหี้ยพี่มึงเร็วไปไหมเนี่ย เอา เสียงตัวอะไรวะนะ เดี๋ยว ตัวอะไรวะน่ะ มัน ผม ผมไม่ทันเห็นหน้ามันอะ ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง แต่ไม่ ไม่ ไม่เห็นน่าจะดีกว่า เสียงมันนี่ อะไรอ่ะพี่ พี่มึงเร็วไปไหมเนี่ย อันนี้มาคนละพี่ เอา มาไวไปไว โอเค เขาไปไวมากเลยอะ ได้เก็บ โอ้แล้วผมไม่ชอบอีเวนต์เนี้ย อย่างหนึ่งคือ ไอ้พวกอันนี้มันเก็บโคตรยาก แบบเก็บช้ามาก คืออะไรวะ ไม่เก็บช้า ดูดิ เปปเปอร์มินต์เนี่ย เก็บก็ต้องเสียวๆอีก เดี๋ยวว่าเหยียบกับดักอะไรอีก กูถามจริง ใครเป็นคนออกแบบกับดักพวกเนี้ย ขยันวางเหลือเกิน วางตั้งเยอะตั้งแยะ วางดักอะไร วางดักกูดัง ไม่วางดักคนเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็เดินผ่านชิวๆ ไม่มีผลอะไรเลย ม้าแกผ่านชิวเกินอะไร มันไม่มี เกมมาสองมาตรฐานอะ อะไรอะ สนุกมากเปล่าวะไอ้เหี้ย หึ สนุกมากเลยแหละ ผมไม่ชอบอะไรเงี้ยเลย เล่นแรกๆก็สนุก หลังๆรำคาญละ มันแบบอะไรหาวะ เอ้า นี่อะไรเนี่ยกุญแจ โอเค เราเจอกุญแจละ ก็ถือว่าดี เราได้กุญแจมาละ อ่า เอ้ย คุณคุณอะไรคนเนี้ย เฮ้ยไอ ต่อยไม่
え？
ตัด
聞き覚えがあるよ。
อ๋อ
ああ、君たちか？
อ่าอ่าโอ้ย
また君たち。ところで、あなたは何の仕事をしていますか？
ไม่หยุดเลยว่ะ เออว่าไง
私たちはパーティーに招待されました。そういうことですね。あなたたちも招待されました。
อ้าวเอกเธอก็โดนเจอมาเหมือนกันเหรอเนี่ย
さて、もしその扉を開ける方法が見つからなければ、まだ入れません。
เจ๋ง อ่าไอประตูนั้นเรามีวิธีเข้าอยู่
こうすれば、ドアをこじ開けるだけです。
เฮ้ยเราไม่จะงัดซะหน่อยเฮ้ย
ねえ、他の人もすぐに気づくよ。違法行為を減らしてください。彼のルールはこの世界には全く適用されません。ご心配なく。
เอ่อจะว่าไปพวกเธอมาทำอะไรกันอยู่แถวนี้เนี่ย
今年は美味しいものばかりです。去年とは全く違います。ただ、楽しみのためにデザートの世界よりもいいものを助かりましょう。
จริงเหรอ เฮ้ยอย่างนี้ต้องลองว่ะ เอาเฮ้ย ใครโทรมาเวลานี้วะเนี่ย ถูกเวลาจะหมายเลยรับหน่อยก่อนนิดนึง
スカウト戻ってきて私たちを助けてほしい。これは非常に緊急の仕事です。
เอามาด่วนอะไรเนี่ยวันวันหยุด
そこで何が起こったのですか？サンタさんはプレゼントの箱をなくしてしまいました。
เว้ยมาทำกล่องหายอะไรอีกแล้วเนี่ย
クリスマス前に急いで見つけなければなりません。
<coughs> เฮ้ย หากล่องอีกแล้วคุยเอ้ยเสีย
あなただけです。
น่าเบื่อ
シナ来る前に全てを見つけるために。
เออจ้าเดี๋ยวก็กลับไป ได้ได้ได้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป เอาไงต่อใช่ไหมก็น่าจะต้องให้ เอากุญแจให้ไอ้ลิกะไปทำไปเปิดประตูเข้าไปข้างในรอก่อน
簡単にここから抜け出せるように振る舞いなさい。それで、日課を私たちに任せるつもりですか？
ก็ใช่คงต้องทำอย่างนั้นอะ แต่ว่าก็ก็คำไม่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับมา
それは問題ではないですが、じゃないはどう思いますか？
แต่มันใช้เวลานานอะดิ เออนั่นน่ะสิไอ้จานไหนมันจะได้จริงเหรอ อ่านั่นเนี่ยว่าละ
じっとしてようと思います。黒人だと頭が重くなるんですか？
ใจเย็นใจเย็น
ロッカと一緒に間マも連れて行くのを忘れないでね。何かあったら教えてください。これはやりすぎでしょうか？
よし、私たちも行かなきゃ。どこに行くの？どうすれば塔の鍵を開けて家に入れるのでしょうか。ところで、どちらへ行けばいいでしょうか。皆さんはもうそれがどこにあるかご存知ではないですか？私たちはそれを言ったばかりです。実は、私たちはちょうど到着したばかりなんです。え、マジで？誰もが知れば十分です。それは何ですか？幽霊だ？何を待っているんだ。急いで脱出しよう。しかし、それが何なのか知りたいのです。つまり、それが何なのか、まだわからないのです。彼はとてもフレンドリーです。見つめてみましょう。もし私だったら、とても恥ずかしい思いをしたでしょう。おい、そんなこと言わないで。私たちは傷ついています。よし、真剣に取り込まなきゃ。多分、この橋を渡った方がいいでしょう。これについてはまだ調査していません。皆さんに質問してもいいですか？実は私もあなたに同じことを聞きたかったんです。しかし、まずは尋ねてみるのはいかがでしょうか。彼らはそれ以前からお互いを知っていた。どうやって出会ったんですか？それについて教えてください。それはどのようにして起こったのですか？その話は後で語られるべきだと思います。それは長い話です。それは後回しにしましょう。鍵を取って彼女のために開けてあげましょう。オープンしました。
何を待っていますか？行きましょう。戻って、残りの人たちも招待した方がいいでしょうか？おそらくその必要はないでしょう。残りの人たちがどこに行ったのかはわかりません。私は静かすぎるようです。あまり考えすぎないでください。私たちは先にパーティーに入りました。よし、じゃあ行こう。去年と同じです。しかし今回はチャナリーがいない。そうです。あっという間に一年が経ちました。そういえば、どうしていつもあの男と喧嘩するんですか？もし私のことなら、代わりに彼らに尋ねるべきでした。なぜ彼らはまだあの男を信頼しているのでしょうか。まあ、それは本当ですが、それはずっと昔の話です。あの男はわざとやったわけではない。しかし、彼女は心の底では自分が全ての原因であることを知っていた。今がこの件について話すのに適切な時期でしょうか。あの人もあなたを見ています。ごめんなさい。
สวัสดีครับ